Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, remember and be still, Allah will be there. If in the dark you lose sight for long and there's just too much despair, remember and be still, Allah will be there. Allah will be there to help you grow in beauty and show you all the things that you should be. Allah will be there. Allah will be there when the laughter turns to crying, through the learning, hurting and dying, Allah will be there. Allah will be there. Tomorrow morning if you wake up and the future is unclear, remember and be still, Allah will be there. If you feel lost and like no one cares, and you can't confront your fears, remember and be still, Allah will be there. Allah will be there to help you grow in beauty and show you all the things that you should be. Allah will be there. Allah will be there when the laughter turns to crying, through the learning, hurting and dying, Allah will be there. Allah will be there.
Allah will be there to help you grow in beauty and show you all the things that you should be. Allah will be there. Allah will be there when the laughter turns to crying, through the learning, hurting and dying. Allah will be there. Allah will be there to help you grow in beauty and show you all the things that you should be. Allah will be there. Allah will be there when the laughter turns to crying, through the learning, hurting and dying. Allah will be there. Tomorrow morning.
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องผมเนี่ยกำลังยืนอยู่ที่ปุนสแลนด์นะครับ รัฐของบาโซโซมาถึงเมื่อวานนี้ขณะนี้มาที่ port มาดูว่ามันมีสินค้าอะไรที่เข้ามาบ้าง หลายอย่างพี่น้องที่คิดว่ามีโอกาสให้กับพวกเราที่จะขายของเข้ามาในประเทศนี้แล้วก็จะส่งของจากประเทศนี้ไปปลาคุยกันเมื่อสักพักหนึ่งนี่ว่าเต็มไปหมดเลยครับเมื่อกี้นี้เห็นปลาวิ่งกันเต็มเลยประเทศไทยคงไม่มีปลาแบบนี้แล้วอะครับ ก็โอกาสที่จะซื้อปลาเข้าไปโอกาสที่จะส่งของเข้ามาโอกาสดีมากเลยครับนี่คือที่จะต้องมาแล้วก็เป็นตรงนี้เป็นเอ่อเขาเรียกท่าเรือท่าเดียวที่มีอยู่ที่รัฐพุนสแลนด์นะครับพี่น้องที่บาโซโซ โอกาสที่จะพัฒนาธุรกิจ สูงมากครับอินชาอัลลอฮ์พวกเราคงจะมีส่วนร่วมในการสิ่งทำสิ่งเหล่านี้ให้กับพี่น้องมุสลิมซึ่งมีประมาณร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่น้อง ในประเทศเอ่อปุนแลนด์ในประเทศโซมาเลียมุสลิมร้อยเปอร์เซ็นต์เรามีโอกาสทำธุรกิจกับเขามากเขายินดีที่จะทำธุรกิจและร่วมมือกับเราเพื่อที่จะยกระดับการทำ ธุรกิจให้โตมากขึ้นเพื่อคน ที่โซมาเลียเองที่คนที่ประเทศไทยด้วยพวกเราจะมีส่วนร่วมในการดำเนินสิ่งนี้ครับขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Yeah, yeah, yeah.
Let him take naturally. <laughs> He's a professional.
สลามอะลัยกุม หลังจาก เดินรอบๆท่าเรือ ไกลมากโน่นไปถึงตรงนู้นเลย เดินย้อนกลับมาขึ้นมาบนดาดฟ้าชั้นสาม ของของสำนักงาน รัฐมนตรีประมง พุนแลนด์ State of Somalia ได้เห็นวิวสวยงามมาก ได้เห็นวิวของคนทำงาน รถขนสินค้า ได้เห็นวิวภูเขา ภูเขาได้เห็นวิวทะเล ชายหาด เป็นประเทศที่น่าพัฒนามากเป็นประเทศที่น่าสนใจ มีเรื่องที่ สมควรที่นักธุรกิจจากเมืองไทยมาชมแล้วก็ดูโอกาสทางการค้า ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีเยี่ยมเป็นประเทศที่ยัง บริสุทธิ์ผุดพองยัง origin อยู่ เพราะฉะนั้น ถือโอกาสนี้อยู่บนดาดฟ้าของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง Fishery and Marine Resource ก็เชิญชวนทุกคนมาเยี่ยมที่รัฐพุนแลนด์ State of Somalia นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, remember and be still, Allah will be there. If in the dark you lose sight for long and there's just too much despair, remember and be still, Allah will be there.
บิสมิลลาฮิรเราะ ห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้วันที่สอง ที่ port เหมือนกันครับที่เดิมแล้วครับข้างหลังก็คืออ่าวเขาเรียก Gulf of Aden หรือว่าอ่าว ปากอ่าวเอเดนนะครับแล้วก็ พี่น้องดู เรือที่ขนส่งนะครับมีเรือที่มาจากเขาบอกว่ามาจากดูไบนะครับเป็นเรือของคนอินเดียหรือของคนปากีสถาน แต่ส่งสิ่งของที่ส่งมานี่ ชาวโซมาเลียเป็นคนสั่ง ใส่เข้ามาแล้วมาซื้อแล้วมาขึ้นที่นี่ที่นี่คือ port เดียวอย่างที่ผมบอกพี่น้องฟังเลยครับเป็น port เดียวเพราะงั้นมีหมู่บ้านอากาศนี้อากาศดีนะครับพี่น้องแต่ร้อนขณะนี้ในประเทศมีตรงนี้นะไม่ใช่ฤดูร้อนแต่ร้อนประมาณนี้ผมยืนอยู่ ไม่ได้ใส่หมวกนี่ร้อนมากนะครับผมว่าสามสิบหก สามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสแต่ว่ามีบ้านสวยๆออกมาจากตรงนั้นนั่นคือสิ่งที่เราอนาคตต่อไปคิดว่าน่าจะทำแล้วก็ นี่คือเรือที่มาจาก ดูไบนะครับเป็นเรือของอินเดียเป็นเรือของปากีสถานนี่คือประโยชน์สูงสุดของท่านี้ที่เกิดขึ้นมีอยู่ท่าเดียวที่โบซาซ่านะครับพุนสแลนด์พุนสแลนด์นี่มีประชากรอยู่ประมาณสี่ล้านกว่าคน หรือว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของประเทศโซมาเลียทั้งหมด พี่ออกพี่น้องดูอานะครับดูอาว่าสิ่งที่ผมมานี้เกิดขึ้นจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนและพี่น้องมุสลิมในโซมาเลียเพราะ ธุรกิจที่เราจะพัฒนาต่อไปนี้จะเป็นรายได้รายได้จะส่งมาลงเลี้ยงดูแลคนโซมาเลียแล้วก็พวกเราในประเทศไทยด้วยนะครับเชิญชวนพี่น้องมีส่วนร่วมกับเรานะครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์